สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DemonKinGz นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาตัว This pc เนี่ย มาไว้บนหน้าจอนะครับ หลายคนจะเป็นการลากจากตรงนี้ออกมานะครับ เป็นแบบเป็นไฟล์อย่างเงี้ยครับ เป็น <coughs> ลูกศรแล้วคุณไม่สามารถกดคลิกขวาแล้ว property เป็นหน้าแบบนี้ได้ นะครับ มันจะเป็นเหมือนเอ่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครที่ลากออกมาแล้วเป็นปุ่มลูกศรอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่เปิดแบบถูกวิธี มันจะไม่สามารถ property ดูได้ นะครับ วิธีก็คือหน้าจอโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับ คลิกขวาหนึ่งที กด personalize นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า theme ด้านซ้ายนะ แล้วก็มาดูทางล่างขวาเนี่ย desktop icon setting นะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้โชว์อะไรบ้าง มันก็จะมีรูปบอกเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีคำว่าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ user file ก็เป็นพวกดาวน์โหลด อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย พวกเนี้ย พวกเจ็ดโฟลเดอร์ อ่า นี่นี่นี่เนี่ยคือ user file นะครับ แล้วก็ถังขยะนะครับ ถังขยะ Control Panel Control Panel เอ๊ะไม่ไม่โชว์ในนี้นะ ก็ไม่เป็นไรช่างมัน Network อ่า ก็ประมาณนี้ Control Panel ก็โชว์ก็ได้นะครับ เป็นเหมือนพวกเข้ามาตั้งค่านู่นนี่นั่น ซึ่งจริงๆเรา Windows สิบ เนี่ยสามารถเข้า Setting ตรงนี้ได้เลย นะครับ เห็นไหม เนี่ยคือ Control Panel นะครับอาจอันนี้ตัวนี้อาจจะ Advanced กว่าหน่อย แล้วก็ก็ใครที่จะใช้งานมันก็สามารถกดเปิดมันได้ แต่ผมไม่ได้ใช้ นะครับ แค่ติ๊กถูกก็กดโอเคก็จะได้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผมสามารถคลิกขวาดูได้เลยนะ อืม หลายคนนะครับผมในหลายคนเลยที่ลากออกมานะครับทำงานไม่ถูกวิธีนะครับทำให้ มันไม่เป็นแบบนี้นะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เพราะว่าสั้นแต่แต่ได้ความรู้แน่นอนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่มาเข้ามารับชมนะครับ อยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้ามันน่าสนใจหรือว่าสามารถสอนได้ผมจะนำมาทำให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ฝากกด Subscribe Like Share DemonKinGz Channel ด้วยนะครับ แฟนเพจ Facebook เอ่อ DemonKinGz Channel กดไลค์ แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนนะครับผม YouTube DemonKinGz Channel นะครับ กดติดตามหรือ Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก DemonKinGz Channel ทั้งการโพสต์ การโพสต์ในเฟซแล้วก็ อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ